อย่าให้เสียหน้าท่านนายก
ครับผม คติประจำใจท่านผอ.เลยเสียเงินไม่ว่าแต่อย่าเสียหน้าท่าน
คือท่านผอ.
วันนี้เรา
นายก
ใน
จะถือคติ
ส่วนของพิธีกรนี่เชียร์ทุกท่านเลยนะครับ
ใช่
ครับผม
เพราะว่าเราเป็นคนอุทุมพรพิสัย
ใช
ครับ
่
เราเชียร์ทุกท่านเลยอยากให้น้องๆคืออยากให้เวทีแห่งนี้ให้น้องๆใช้ความสามารถแล้วก็สานฝันเพื่อที่จะไปเวทีที่ยิ่งใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไปเป็นมิสแกรนด์มิสอะไรมิส ยูนิเวิร์ส ระดับโลกยิ่งดีสร้างชื่อเสียงให้กับเราชาวอุทุมพรพิสัยครับผม
ไม่แน่นะฮะ 20 คนที่นั่งอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นมิสนางสาวไทยก็ได้นะ
ค่ะ
ในอนาคต
สาวงามท่านต่อไปค่ะหมายเลข 7นะคะนางสาวภูสนิสาสุรินทร์ชื่อเล่นน้องจังเกิลนะคะอายุ15ปี
ร่วมด้วยช่วยกัน
ส่วนสูง158เซนติเมตร ผู้ส่งเข้าประกวดองค์การบริหารส่วนตำบลแขมค่ะ
ครับ กองเชียร์ตำบลแขมครับเชิญหน้าเวทีได้เลยนะครับกองเชียร์ตำบลแขม
ครับผม
อยู่ตรงไหนคะท่านนายก
ที่จะมอบดอกไม้ให้น้องๆนะครับ
ท่านกำนันนะคะ
คุณเราน้องจังเกิลก็อยู่ที่ตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับกำลังศึกษาอยู่
ค่ะ
งานอดิเรกนี่ชอบมากคืออ่านหนังสือนะครับก็โอ้สุดยอดมากนะครับคติประจำใจวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานถูกต้องครับ เมื่อวานต้องดีกว่าเมื่อก่อน <laughs> กีฬาที่ชอบนะครับวอลเลย์บอล อาหารที่ชอบต้มตำไก่ย่างชอบเหมือนท่านรองปิติเลย ความสามารถขึ้นลำไทย ครับผม
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะรถยนต์หมายเลขผอพึ่งผอพึ่ง4642ขอนแก่นนะคะกรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยนะคะ
รถของท่านได้รั่วแล้ว
ยางรั่วนะฮะท่านเพื่อน
อย่างรั่วครับ
ผอพึ่งผอพึ่ง4642ขอนแก่นนะคะกรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยค่ะ
จ๋า
โอ้โหวันนี้กำลังใจเยอะมากเลย
ครับ
ทุกสาวงาม
ดอกไม้เยอะมาก
เดี๋ยว ปีหน้าท่านประธานสภาวัฒนธรรมก็ประกวดด้วยนะ <laughs> ดอกไม้เยอะ โอ้ให้พิธีกรสาวสวยก็เราดีกว่าก็ประกวด
ส่งท่านผอ.พรก็ประกวดได้ไหม
นั่นแหละต้องอย่างนั้น
น้ำหนักเกินค่ะน้ำหนักเกินส่งเข้าประกวดไม่ได้นะคะ
โอ้ย สมัยก่อนไม่แน่นะบอกก่อน
นางงามเก่านะพี่หมอ
ใช่
อันนี้นางงามเก่า
เป็น แค่คนเคยสวยนะท่านนายอำเภอบอกไว้ค่ะ
เอาเหรอ
ทุกวันนี้ก็สวยอยู่
สาวงามท่านต่อไปค่ะ
สูง156เซนติเมตรนะครับนายกเทศมนตรีตำบลโคกจานส่งเข้าประกวดครับ
โอ้พี่น้องโคกจานเด้อพี่น้องโคกจานเด้อ
ชาวโคกจาน
เมื่อวานนี้โคกจานก็มาเยอะมากมาเป็นรถทัวร์เลยนะ
น้องก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลโคกจานเลยนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวนี้เป็นนักศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีคณะ วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขนะครับ ก็อยู่ในส่วนสาธารณสุขที่จะไปช่วยพี่น้องประชาชนของเราก็ดีใจนะครับดีใจด้วย คติประจำใจอย่ากลัวที่จะผิดพลาดนั่นคือการเรียนรู้ กีฬาที่ชอบแบดมินตันวอลเลย์บอล อาหารที่ชอบกะเพราหมูสับไข่ดาวไข่แดงไม่สุกนะครับก็เหมือนพิธีกรเลยนะครับ
ค่ะ
ความสามารถลำเต้น cover dance ได้โอ้ไม่ธรรมดานะครับ
กองเชียร์จากตำบลโคกจานนะคะ
ขอ ครับผมเป็นกำลังใจให้น้องบีบีก็แล้วกันนะครับ หมายเลข8
สาวงามผ่านไปแล้ว8หมายเลขนะครับ
เจ้าหน้าที่ข้างล่างขอทิชชู่ให้กับท่าน โฆษกบนเวทีด้วยนะครับเลือดกำเดาน่าจะร้อนนะเลือดกำเดาน่าจะ
เมื่อวานร้อนมาก
ร้อนมาก
วันนี้ขอความอนุเคราะห์พัดลมมา
น่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวแล้วนะคะ
อยู่ข้างหลัง
อยู่ด้านหลัง2ตัวเลย
พอได้เย็น
วันนี้ขอบคุณพี่พงษ์พัฒน์นะคะที่ไลฟ์สดให้กับพวกเราได้
ครับผม
ครับผม
รับชมกันด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่โต้งของเรานะครับ
ต อนนี้บอกท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับดูไลฟ์สดได้จากไทม์นิวนะครับผม
หมายสีละใหม่ชื่อเล่นน้องการ์ตูนอายุ17ปี สัดส่วนนี้ต้องบอกคณะกรรมการด้วยนะครับ
ส่วนสูงครับ
173น้ำหนัก55 634 เอว25สะโพก36นะครับผู้ส่งเข้าประกวดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งชัยปลาคอใหญ่นะครับ ภูมิลำเนาน้องเขาก็อยู่ตำบลทุ่งชัยนะครับ อยู่บ้านเลขที่57หมู่9ตำบลทุ่งชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษมัธยมปลาย ชั้นปีที่6นะครับงานอดิเรกวาดรูปอ่านหนังสือฟังเพลง คติประจำใจล้มได้แต่จะไม่หยุดเดิน คือไม่หยุดเดินก็คือคานเอาก็ได้
ครับเชิญกองเชียร์จากตำบลทุ่งชัยนะครับมอบดอกไม้ได้เลยนะครับ
มาครับมาครับ ทุ่งชัยของเราไม่น้อยหน้านะครับ
ครับผมเยอะแน่นอน
งานอะไรข้าวจี่ปลาคอใหญ่
ครับผม ข้าวจี่รสดีปลาช่อนรสเด็ดใช่ไหม
ใช่
ปลาช่อน
ใครรู้ขึ้นมาบอกหน่อยนะครับ
ใช่ไหม
<laughs> ผมจำไม่ได้
<laughs> ผมจำชื่องานเขาไม่ได้ทันที
ปลาช่อนรสเด็ดข้าวจี่รสดี
เริ่มสับสนเริ่มสับสน
สับสนไม่แน่ใจว่า
ต้องมีน้ำจิ้ม
ข้าวจี่รสดีปลาช่อนรสเด็ดหรือว่าปลาช่อนรสเด็ดข้าวจี่รสดี
โอ้กองเชียร์จากทุ่งชัยนะคะ
ครับผมโอ้โหล้นหลามเหมือนกันนะครับ
อันนี้ใช้ได้เสียเงินไม่ว่า
งานอดิเรก
ครับผม
ของน้องการ์ตูนก็วาดรูปอ่านหนังสือฟังเพลง
ท่านนายกจากทุ่งชัยบอกมาว่า
กีฬาที่ชอบ ว้าว
เสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้นะครับ
ทั้งท่านนายกและท่านกำนันค่ะ
เอาละครับเอาละครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาดูกีฬาที่ชอบก่อนน้องการ์ตูนเนี่ยเขาชอบกีฬาวอลเลย์บอลแล้วก็แบดมินตันฟุตบอล อาหารที่ชอบนี่ผมชอบมากเลย แกงขี้เหล็กดักแด้ เป็นอาหารที่พิธีกรชอบมากนะครับปกติพิธีกรจะชอบกินทอดแมงเงากับแมงงอด <laughs> ความสามารถคือรำวาดรูปแล้วก็เต้นร้องเพลงนะครับนี่คือข้อมูลจากน้องการ์ตูนของเราหมายเลข 9ครับ
ครับผม
สาวงามท่านต่อไปนะคะหมายเลข10ค่ะนางสาวฤทัยวรธรรมปัญญาหรือน้องออนนะคะอายุ 27 ปีค่ะส่วนสูง 167 เซนติเมตรค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลหนองห้างส่งเข้าประกวดค่ะ
กองเชียร์หนองห้างส่งเสียงหน่อยกองเชียร์หนองห้าง โอ้โห
โอ้โห ออกมาได้เลยนะคะเตรียมความพร้อมค่ะ
เสียงไม่พอนะครับต้องดอกไม้มาด้วยนะครับมาพร้อมเสียงครับ
ดอกไม้ต้องมาด้วย ค่ะ จัดเต็มเลยนะคะดอกไม้ไม่พอสแกน QR code นะคะหรือพร้อมเพย์ได้นะคะ
มีเงินสดอยู่ในมือสามารถมอบได้เลยนะครับ
ค่ะ
100 บาทต่อ2 คะแนนใช่ไหมฮะ ครับผม เริ่มสับสนเหมือนกัน
มี50 บาท100 บาท
ครับผม
500 บาทและ 1,000 บาทค่ะ
ครับผมสามารถใช้เป็นเงินสดได้เลยถ้าดอกไม้หมดนะครับ
อ๋ออันนี้มาทั้งอบตหรือเปล่าคะอบตหนองห้างนะคะ
สงสัยมาทั้งหมู่บ้านนะฮะ
ใช่ค่ะ
ว้าวมาทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
ครับผม
มาทั้งหมู่บ้านมาทั้ง
มาทั้งหมู่บ้าน
วันนี้ดีใจมากเลยที่เห็นพี่น้องของเราท่านผู้มีเกียรติเนาะมาร่วมชม
ตำบล ค่ะ
ใช่ครับ
ร่วมเชียร์ ดีใจครับ
เยอะมาก
ท่านประธานของเราเนาะท่านสันติภพท่านก็มีความภาคภูมิใจนะครับ
ครับผม
เพราะว่าโดยเฉพาะเราชาวอุทุมพรพิสัยโดยกำเนิดนะครับ
วันนี้นั่งเชียร์
ปีหน้าสงสัยท่านสสแนนจะสนับสนุนงานนี้นะ
ท่านประเมืองของเรานะครับก็มีความภาคภูมิใจนะครับ
ครับผม ฝากท่านมงคลพัฒน์ด้วยนะ
ครับผม
ครับผมถือว่า
แต่ท่านนายกสมพงษ์ยิริพันธ์ของเรายิ้มตลอดนะครับท่านเชียร์ทุกตำบลนะ
ครับ ท่านเชียร์ทุกตำบล
รู้สึกว่าวันนี้ท่านบอกว่า ขนมาเต็มเป๋าเลยนะคะทั้งดอกไม้และเงินสดนะคะ
ครับ ครับผม
ครับผมท่านนายกสมบูรณ์ขนมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ดอกไม้ฮะ
ครับผม
เอามาขายฮะเอามาจำหน่าย
เอามาขายใช่ไหมคะ
วันนี้ครับขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทั้ง5ท่านด้วยนะครับ
ครับผม
ท่านบอกว่าวันนี้ท่านจะทุ่มประมาณ
ครับ
50,000 นะคะ
โอ้พูดออกอากาศไม่ได้ครับอยู่ในระยะเวลา90 วันครับผม
ก็ขอส่งข่าวไปทั้งท่านคณะกรรมการทั้ง5ท่านด้วยนะครับเพราะว่าสาวอุทุมพรมีแต่คนสวยๆนะครับ
ใช่ครับ
ท่านจะตัดสินใจยากนิดนึง
ครับผม
สงสารท่านดร.เอสจังเลยทำงานหนักมากตอนนี้
ผ่านไปแล้ว10หมายเลขสาวงามนะครับต่อไปเป็นหมายเลข11ครับ
ครับผม
นางสาวทิตินันมาศผางชื่อเล่นน้องข้าวฟ่างนะครับอายุ15 ปี ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสำโรง
ส่งเข้าประกวด ภูมิลำเนาของน้องก็อยู่ที่ตำบลสำโรง หมายเลข11เนาะ
ครับใช่ครับ
ครับผมโอเค ก็ยังศึกษาอยู่นะครับก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่
ชมรมกำนันตำบล ครับ
สำโรงครับ
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสำโรงนะครับ
ส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะนางสาวทิตินันมาดผางนะคะหรือน้องปิ่นค่ะ
สำหรับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสำโรงเมื่อวานนี้นะฮะนี่ก็คือขวัญใจชาวอุทุมพรเลยนะครับเมื่อวานนี้ชมรมกำนันตำบล
จาก โอ้ โหดูกองเชียร์ก่อนพี่เก่งพี่หมอดูก่อน
ใช่ครับ ตำบลสำโรงนี่ฮะจำได้ที่ได้ที่หนึ่งเมื่อวานนี้ครับ
ว้าวว้าว
เสียเงินไม่ว่าอย่าให้เสียหน้า
ท่าน
ครับผม
กำนัน
กำนันนะ
ท่านกำนันนะคะ
ท่านนายกมานั่งอยู่ท่านกำนันก็มาหรือเปล่า
วัน นี้ ท่านเหรอเห็นท่าน
ใช่ไหมฮะท่านนายกใช่ไหมฮะ หรือว่าท่านกำนันผมมองไม่ค่อยชัด โอ้โหล้นหลามจริงๆครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสำโรงนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ท่านกำนันนำทีมมาเองนะฮะสงสัยมาทั้งตำบลสำโรงแน่ๆนะครับเนี่ย
ครับผม
มาทั้งตำบลนะคะท่านบอกว่านี่คือรอบแรกรอบ
โอ้ว้าวว้าวว้าว
ครับ
นี่คือรอบแรกครับ
ที่สองจะเกณฑ์มาอีกทั้งหมู่บ้าน
ใช่ครับ
ทั้งตำบลอีกนะคะ
รอบที่สามเอา10 ล้อขนดอกไม้มาเลย
ใช่ค่ะ สงสารเจ้าหน้าที่จังเลยนะคะจากชมรมตำบลชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสำโรงค่ะ
ครับผม
ท่านกำนันบอกว่ากำลังโทรศัพท์นะคะอีกหลายหมู่บ้าน
ครับ
ในตำบลเพื่อที่จะมามอบในรอบที่สองนะคะ
ว้าวว้าว เป็นภาพความประทับใจที่อบอุ่นมากนะครับ
ใช่
โอ้โห
ถ้ามองจากข้างบนไปนี่ล้นหลามมากเลยนะครับ
ตะกร้าเดียวไม่พอนะครับตอนนี้มาเป็นถังแล้วเอาถังมาใส่ด้วย
ค่ะ
ไม่
ยังไม่หมด
เป็นไรครับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลตะแบงของเราตรงเห็นนะครับเช็คให้ถูกต้องนะครับ
โอ้โห ครับผม
ท่านดูรอยยิ้มท่านนายอำเภออุทุมพรพิสัยนะคะ
เรามี ครับผม
ครับผม
ก
กองเชียร์เยอะนายอำเภอ
็ ท่านพบแล้วเราก็มีความภาคภูมิใจนะครับ
นั่งยิ้มมีความสุขนะคะ
ให้ท่านเห็นพลังสามัคคีอันนี้ท่าน
ใช่ค่ะ
ครับ
บอกว่าอยากให้สืบสานต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นี่คือพลังสามัคคีอันหนึ่งที่เราสามารถที่จะรวมพลังนี้มาอยู่ที่จุดจุดหนึ่งเพื่อที่จะให้พี่น้องของเราได้รักใคร่ชอบพอกันมีความสมัครสมานสามัคคีมีพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะสร้างบ้านเมืองของเราให้เติบใหญ่ขึ้นไปให้โลกได้รู้ว่าอุทุมพรพิสัยก็มีดีครับผม
และในวันนี้เราจะร่วมสร้างตำนานไปด้วยกันในการประกวดนางงามวิศว
ครับ
ครับผม
สงกรานต์คนแรกของอำเภออุทุมพรพิสัย
ครับ อย่าลืมนะครับภาพนี้บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ 1 ปีก็ไม่ลบนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
AI บันทึกไว้
ครับผม
เราสามคนก็จะเป็นตำนานด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ครับผมหมายเลขต่อไปหมายเลข12นางสาวจุฑาทิพย์ชัยชนะ ชื่อเล่นน้องทิพย์อายุ 26 ปี สัดส่วน 164 น้ำหนัก 52 633 เอว 25 สะโพก 37 ผู้ส่งเข้าประกวดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลก้านเหลืองครับผม
กองเชียร์ค่ะกองเชียร์จาก
กองเชียร์มานะครับก้านเหลือง
องค์การบริหารส่วนตำบลก้านเหลืองค่ะ
ภูมิลำเนาของน้องก็อยู่ที่บ้านธาตุน้อยตำบลก้านเหลืองอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ
ค่ะ
ขณะนี้ทำหน้าที่เป็นครูผู้ดูแลเด็กนะครับ
ค่ะ
การอดิเรกก็ดูหนังฟังเพลงคติประจำใจบอกว่าความพยายามต้องนำทางไปสู่ความสำเร็จกีฬาที่ชอบคือฟุตบอล อาหารที่ชอบคือข้าวผัด ความสามารถพิเศษคือเต้นและก็รำนะครับนั่นคือน้องทิพย์นะครับ
ครับผมครับ กองเชียร์จากก้านเหลืองเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
ก้านเหลืองครับ
กองเชียร์จากก้านเหลือง
ก้านเหลืองค่ะ
โอ้โหเข้าแถวกันยาวมายาวเหยียดเลยนะครับ
ว้าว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 
ไม่แพ้สำโรง โอ้โห
เอา
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ ยวพิธีกรสักสองช่อสามช่อก็ดีนะ
นะ
จะไปเล่น
นับไหมคะไม่นับคะแนนนะคะ
อยากเป็นขวัญใจมั่ง
อยากเป็นขวัญใจบ้างจังเลยนะคะเลยมาให้พิธีกรก็ได้นะคะ
ครับผม
อันนี้คือพี่น้องจากองค์การบริหารส่วนตำบลก้านเหลืองค่ะ
เรายังเปิดโอกาสให้อีก2รอบนะครับในการมอบดอกไม้นะครับเพื่อเป็นรางวัลขวัญใจเราชาวอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ
นี่คือสาวงาม10ทั้ง12หมายเลขนะคะ12สาวงามค่ะ เหลืออีก8สาวงามนะคะในค่ำคืนนี้ค่ะ
ใช่ครับตอนนี้ 12สาวงามของเรา ทำความหนักใจให้กับคณะกรรมการของเราอย่างแน่นอนนะครับ ไม่น่าเชื่อนะสาวอุทุมพรสวย
ใช่ค่ะ
สวยมาก
ถ้าเราไม่อยู่เวทีนี้เราจะไม่รู้เลยว่า
ใช่ครับ
สาวอุทุมพรสวยมีแต่คนสวยๆ
นี่ผ่านไป เกินครึ่งนิดนึงนะครับ12หมายเลขไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะได้ฟังเสียงเพราะๆจากน้องๆทั้ง20คนนะครับ ที่เขาประกวดในวันนี้นะครับว่าเสียงจะไพเราะขนาดไหน
ในรอบแนะนำตัว
ใช่ครับอาจจะเบื่อเสียงพิธีกรไปแล้วก็ได้
สาวงามท่านต่อไปนะคะหมายเลข13ค่ะนางสาวสรัญญาทองปัญญาหรือน้องตักนะคะอายุ31ปีค่ะส่วนสูง157เซนติเมตรนะคะชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองห้างส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับกองเชียร์หนองห้างเตรียมตัว มอบดอกไม้ได้เลยส่งเสียงหน่อยกองเชียร์หนองห้าง โอ้
กำลังใจมาแล้วนะคะกำลังใจ
กำลังใจมาแล้วน้องก็มีกำลังใจเดินเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้รับดอกไม้ยิ่งเยอะยิ่งมีกำลังใจว่างั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ผู้จัดก็มีกำลังใจนะคะค่ะ
ใช่ครับ เรามาร่วมสร้างพลังใจด้วยกันนะครับกับกิจกรรมดีๆนะครับ
ชาวหนองห้างมาเลยค่ะ
มาเลยฮะ จากตำบลหนองห้านะครับชมรม
อ๋อ มาทุกหมู่บ้านเลยไหมคะเนี่ย
ใช่ครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองห้า
ค่ะ เสียเงินไม่ว่าอย่าให้เสียหน้าท่านกำนันค่ะ
ครับผม คตินี้ใช้ได้กับท่านกำนันและก็ท่านนายกเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะรวมทั้งท่านผอ.โรงเรียนด้วยนะคะ
อ๋อ ครับผม
เราจะใช้ทุกรอบค่ะ
ครับ ครับค่อยๆมอบนะครับอย่าห้ามดึงนางงามของเราลงจากเวทีนะครับ
นี่คือรอบหนึ่งเท่านั้นนะพี่เก่ง
ใช่ครับ
รอรอบสองนะคะ
ครับ
จะยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้ค่ะ
เราส่งกำลังใจเชียร์ไปจนถึงรอบสุดท้ายด้วยกันนะครับ ในการประกวดในวันนี้นะครับซึ่งจะเป็นถือว่าเป็นนางงามวิศวะสงกรานต์คนแรกของอำเภออุทุมพรพิสัย
เพราะฉะนั้นท่านที่มาร่วมกิจกรรมร่วมชมในวันนี้เราท่านจะเป็นตำนานไปด้วยกันนะคะในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ เรามาร่วมสร้างประวัติอำเภออุทุมพรพิสัยไปด้วยกันนะครับ
ถูกต้อง ทั้งท่านที่ปรึกษาด้วยนะคะ
ครับผม
ท่านมงคลพัฒน์สันไตรภพท่านนายอำเภออุทุมพรพิสัยนะคะท่านสมพงษ์จิริวิภากรนะคะท่านพัฒนาการอำเภอด้วยรวมทั้งท่านคณะกรรมการของเราทั้ง 5 ท่าน
ครับ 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 ทั้ง 5 ท่าน
ก็จะเป็นตำนานไปด้วยกันค่ะในวันนี้
แล้วก็ท่านนายกจากกำนันทุกตำบลนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบลท่านนายกเทศมนตรี
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ตำบลทุกแห่งนะครับตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้าน
และ ที่สำคัญขาดไม่ได้กองเชียร์ของเราในวันนี้ค่ะ
ทุกตำบล ใช่ครับขาดไม่ได้เลยคือกองเชียร์ของเรานะครับในวันนี้ต้องขอขอบคุณกองเชียร์นะครับเสียง
ใช่ค่ะ
กำลังใจจากทุกท่านคือดอกไม้มอบให้กับนางงามของเรานะครับส่งกำลังใจด้วยการมอบดอกไม้ให้กับนางงามนะครับผม
การมอบดอกไม้ไม่จำกัดเวลามอบได้ตลอดเลยนะคะ
ครับ มอบจนกว่าจะหมด
ค่ะ ดอกไม้หมดเราก็มีเงินสด
ครับผมมอบเงินสดได้เลยนะครับผมเราทันสมัย
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะนับเป็นคะแนนเหมือนกันนะคะแล้วก็จะรวบรวมนะคะในการเป็นขวัญใจชาวอุทุมพรพิสัย
ใช่ครับ ครับผม เราพร้อมนะฮะวันนี้เราประกวดทั้งคืนนะเราใจเย็นนะครับมอบดอกไม้ได้ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ
คาดว่าจะเสร็จประมาณตี 3นะคะในวันนี้ค่ะ
ครับประมาณนั้น ถ้าเสียประมาณตี 3คณะกรรมการก็นั่งกับเราจนถึงตี 3ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าค่าตัวท่านไม่ขึ้นตามเวลานะครับค่าตัวเท่าเดิมนะครับ
ค่าตัวเท่าเดิมนะคะ
ครับผม
ถ้าตี 3ไม่เสร็จก็จะขยายไปถึงตี 4ค่ะตี 5ใช่ไหม
ตีห้าตีห้าไปเลยฮะครับผมเดี๋ยวเราใส่บาตรด้วยกันตอนเช้าเลยก็ได้นะครับ
โอเคได้เลยค่ะ ท่านที่ปรึกษาท่าน